สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแบ่งขายค่ะ ทั้งหมดมีอยู่ 9 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวาค่ะ สามารถแบ่งครึ่งได้นะคะ แปลง 5 ไร่ 1 แปลง แล้วก็ 4 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา 1 แปลงค่ะ อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ติดถนนสายหลักหมายเลข 3357 นะคะ ที่ดินเราทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนสายหลักค่ะ เพื่อจะเปิดร้านค้าร้านอาหารสร้างโกดังหรือว่าเป็นบ้านพักต่างอากาศ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเราเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ถนนสายหลัก 3357 เส้นนี้นะคะ สามารถทะลุไปยังอำเภอท่าม่วงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปยังตัวอำเภอโพธารามก็ได้ค่ะ เหมาะที่จะเปิดร้านค้าร้านอาหาร ที่ดินเราเป็นที่ราบนะคะ ดินดำเลยค่ะ ห่างจากโรงเรียนวัดหนองยายบัวนะคะ เพียง 950 เมตร อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ บรรยากาศดีวิวภูเขาล้อมรอบเลย ด้านหน้าเราติดถนนสายหลักหมายเลข 3357 เลยค่ะ แบ่งขายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชม วิดีโอด้านล่างของที่ดินกันค่ะ ตรงนี้นะคะดิมยืนอยู่ด้านหน้าที่ดินที่เราจะแบ่งขายแล้วค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวเขา มีรถสวนไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ แบ่งขาย 2 แปลงค่ะ เนื้อที่ 5 ไร่ 1 แปลงนะคะ กับ 4 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา 1 แปลงค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ ไร่ละ 550,000 บาทค่ะ ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นไฟฟ้า3เฟสนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าที่ดินเรา หน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเมตรนะคะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ 180 กว่าเมตรค่ะ ที่ดินเราหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ด้านหลังของที่ดินเราก็มีวิวภูเขาค่ะ ส่วนด้านหน้ารอบๆที่ดินก็มีวิวภูเขานะคะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินติดถนนสายหลักลักษณะนี้อยู่ แปลงขนาดกำลังพอดีนะคะ มีทั้งหมด 5 ไร่ 1 แปลงกับ 4 ไร่ 1 แปลงสามารถแบ่งขายได้ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ด้านหน้านะคะก็มีเสาไฟฟ้า3เฟสอยู่ด้านหน้าที่ดินเราพร้อมเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ค่ะ มายังที่ดินเราเพียง 101 กิโลเมตรเท่านั้น น้ำประปา ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าที่ดินเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะที่จะเปิดโกดัง เปิดร้านอาหาร เปิดร้านค้าก็ได้นะคะ หรือว่าทำกิจการต่างๆก็ได้ เพราะว่าด้านหน้าติดถนนสายหลักมีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย หรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศ ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรก็ได้ค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ ห่างจากชุมชนค่ะ วัดหนองยายบัว สถานีอนามัย หรือว่าโรงเรียนนะคะ เพียง 950 เมตรเท่านั้น หาของทานก็สะดวกสบายค่ะ ใกล้ตลาดนัด ร้านค้า ร้านอาหาร การเดินทางก็ง่ายนะคะ ไร่ละ 550,000 บาท ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ ด้านหน้ามองเห็นทิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินติดถนนสายหลักบรรยากาศดีวิวเขาล้อมรอบลักษณะนี้อยู่ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนสายหลักกว้างค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศดี วิวเขาล้อมรอบ แถวนี้ดินดำด้วยนะคะ ด้านหน้าเราของที่ดินเพื่อนบ้านก็ปลูกต้นไม้กันค่ะ ทิวเขาล้อมรอบที่ดินเลย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายนะคะ แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานค่ะ สำหรับวันนี้ดีมพาเที่ยวชมเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ